สวัสดีครับ เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่า ในโลกของเราเนี่ยมันจะมีปลาชนิดหนึ่งที่ใช้ชีวิตแบบว่าสวนทางกับธรรมชาติไปซะทุกอย่างเลย วันนี้แหละครับ เราจะไปทำความรู้จักกับนักกายกรรมแห่งสายน้ำตัวจริง ที่รับรองว่าจะทำให้ต้องทึ่งในความสามารถของมันแน่นอนสำหรับคนเลี้ยงปลานะครับ คงไม่มีอะไรจะใจหายไปกว่าการตื่นเช้ามา แล้วเจอปลาตัวโปรดของเราลอยหงายท้องนิ่ง ๆ อยู่แบบนี้ คือความคิดแรกที่แวบเข้ามาในหัวเลยก็คงเป็น โอ๊ย ไม่จริงนะเพิ่งซื้อมาแท้ๆ ใช่ไหมล่ะครับ แต่แต่ในขณะที่กำลังจะทำใจยอมรับโชคชะตาอันน่าเศร้านะครับ จู่ๆไอ้เจ้าตัวเล็กเนี่ยก็ขยับครีบแล้วว่ายปลอเลย แต่เอ๊ะ เดี๋ยวนะครับทำไมมันยังว่ายหงายท้องอยู่อย่างนั้นล่ะเนี่ย ไม่ต้องตกใจไปครับ พฤติกรรมสุดแปลกที่เราเห็นกันอยู่นี่ ไม่ใช่สัญญาณอันตรายอะไรเลย แต่มันคือท่าไม้ตายหรือจะเรียกว่าเป็น signature ของปลาสายพันธุ์หนึ่งที่ฉลาดแล้วก็ปรับตัวเก่งแบบโอ้โห น่าทึ่งมากๆเลยล่ะครับ และนี่ก็คือพระเอกของเราในวันนี้นั่นเองครับ ปลาดุกกลับหัวหรือที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า upside down catfish แหมแค่ชื่อก็บอกทุกอย่างแล้วใช่ไหมครับ แต่จะบอกว่านอกจากชื่อที่มันจะแปลกแล้วเนี่ยพฤติกรรมของมันเนี่ยน่าสนใจยิ่งกว่าชื่อไปอีก คือจะบอกว่าการว่ายน้ำกลับหัวของมันเนี่ยมันไม่ใช่แค่การแสดงโชว์แบบชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ แต่มันคือวิถีชีวิตของมันเลย เป็นสิ่งที่วิวัฒนาการหล่อหลอมมาเป็นล้านล้านๆปี เพื่อให้มันกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเอาตัวรอดในสไตล์ของตัวเองโดยเฉพาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห ลองนึกภาพตามกันนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเวลาทั้งหมดในชีวิตของมัน ไม่ว่าจะกิน จะนอน หรือว่ายน้ำ เจ้าปลาดุกกลับหัวเนี่ยใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในท่าที่ปลาตัวอื่นเขาทำกันเฉพาะตอนใกล้จะไปสบายเท่านั้น แต่เนี่ยแหละครับ คือความปกติของมัน เอาละครับ ทีนี้ก็มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดทำไม อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ปลาชนิดนี้เลือกที่จะใช้ชีวิตแบบกลับหัวกลับหางขนาดนี้ คือเบื้องหลังพฤติกรรมสุดพิสดารอันนี้นะครับ มันมีความลับทางวิวัฒนาการที่ฉลาดมากๆซ่อนอยู่ ผมเชื่อว่าหลายคนตอนนี้คงกำลังเกาหัวแล้วก็สงสัยเหมือนกันใช่ไหมครับ ว่าเอ๊ะทำไมปลาชนิดนี้ถึงวิวัฒนาการมาให้มีพฤติกรรมที่มันดูเหมือนจะท้าทายกฎของธรรมชาติสักขนาดนี้ อ่ะ ไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันเลยครับ คำตอบของคำถามเมื่อกี้นะครับ มันซ่อนอยู่ในข้อได้เปรียบเจ๋งๆ สอง ข้อด้วยกัน ที่ทำให้เจ้าปลาดุกกลับหัวเนี่ยสามารถเอาตัวรอดแล้วก็หาอาหารได้แบบ มีประสิทธิภาพเหนือกว่าปลาชนิดอื่นๆ ซึ่งทั้งสองข้อนี้แหละครับ ที่แสดงให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของการปรับตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ ข้อแรกเลยนะครับ เรื่องกินล้วนๆเลย เรื่องปากท้องเนี่ยแหละครับ คือในธรรมชาติเนี่ยแหล่งอาหารโปรดของปลาดุกกลับหัวมักจะซ่อนอยู่ตามใต้ขอนไม้ ใต้ใบไม้ การว่ายน้ำกลับหัวก็เลยทำให้ปากของมันเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ perfect ที่สุดที่จะดูดอาหารพวกนี้ได้ง่าย ๆ เลย นึกภาพเหมือนเราใช้หลอดดูดน้ำจากแก้วแบบนั้นเลยครับ และนี่แหละครับ เหตุผลข้อที่ สอง ซึ่งผมว่านะ อันเนี้ยคือ peak สุดๆเลย มันคือสุดยอดกลยุทธ์ของปลาดุกกลับหัวเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า การพรางตัวแบบย้อนกลับครับ เป็นเทคนิคการเอาตัวรอดที่เหนือชั้นแล้วก็คาดไม่ถึงจริง ๆ ปกติแล้วเนี่ยปลาทั่วไปนะครับ หลังมันจะสีเข้ม เพื่อให้กลมกลืนกับพื้นน้ำเวลามองจากข้างบน ส่วนท้องมันก็จะสีอ่อนๆ เพื่อให้กลืนไปกับแสงแดดเวลามองจากข้างล่าง ถูกไหมครับ แต่เจ้าปลาดุกกลับหัวนี่สวนทางหมดเลยครับ ท้องของมันกลับมีสีเข้ม เพื่อพรางตัวจากนักล่าที่อยู่ด้านบน ในขณะที่มันกำลังว่ายน้ำกลับหัวอยู่นั่นเอง โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นการพลิกเกมการพรางตัวอย่างแท้จริงเลยครับ เรื่องราวของปลาดุกกลับหัวเนี่ยมันสอนอะไรเราได้เยอะเลยนะครับ มันทำให้เราเห็นว่าบางครั้งการมองโลกในมุมที่แตกต่าง มันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องแปลกเสมอไป แต่กลับเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จและการอยู่รอดเลยก็ได้ มันเหมือนเครื่องเตือนใจเราว่าในโลกของธรรมชาตินะครับ ไม่มีคำว่าผิดหรือถูก มีแต่คำว่าปรับตัวเท่านั้น ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ปลาดุกกลับหัวก็คือข้อพิสูจน์ชั้นดีที่ว่า ธรรมชาติคือสุดยอดนักออกแบบจริง ๆ ทุกรายละเอียดในตัวมันถูกสร้างขึ้นมาอย่างมีเหตุผลและมีเป้าหมายเสมอ แล้วทุกท่านล่ะครับ คิดว่ายังมีสิ่งมีชีวิตสุดแปลกชนิดไหนอีกบ้างที่รอให้เราไปค้นพบความมหัศจรรย์ของมันอยู่